สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมาอัปเดตน้องตูดหรือไลทอปของเรานะคะ ซึ่งเราได้ทำการ ตัดรากแล้วก็ ลงแยกพอร์ตใหม่นะคะ ได้ประมาณ1อาทิตย์แล้วนะคะ ผลที่ได้นะคะ เราจะพามา ให้ถอนให้ดูนะคะว่า น้องมีรากหรือเปล่า นะคะ เพราะว่าตอนนั้นคือน้องก็แบบเหี่ยวย่นอย่างนี้อยู่เลย ตอนนั้นคือน้องเหี่ยว อย่างนี้ค่ะ ขออนุญาตถอนให้ดูนะคะ เมื่อกี้ถอนแอบถอนต้นนี้ไป ถอนต้นนี้ดูฟืบอุ๊ยแน่นออกแอบแน่นนิดนึง อึ๊บ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ว้า อันนี้คือ น้อง รากน้องออกแล้วนะคะ เห็นไหม เห็นไหม ดีใจมากเลยเดี๋ยวเราเอาน้องเก็บคืน เก็บน้องลงคืน อันนี้คือออกรากแล้ว คือเราไม่คิดว่าน้องจะออกราก คือเรารดน้ำยังไง ก็ รดน้ำแบบนี้ค่ะ ใช้ฟ็อกซี่นะคะ ฉีดลงไปแบบเนี้ย อย่างเงี้ย 2 วัน 3 วันฉีดครั้งหนึ่งอย่างเงี้ย ฉีดเพราะว่า ไม่รู้นะว่าคนอื่นเขาทำแบบนี้ไหม แต่พอทำแบบนี้แล้วมันโอเค ถ้ารากน้องเดินแล้วคุณไม่ต้องให้น้ำเยอะค่ะ ให้แค่นี้พอ ตอนนั้นให้เยอะมากเลยค่ะ ให้แบบ ถ้าแบบนี้คือ 20 ครั้งเลย วันแรกนี่ยังไม่ให้น้ำนะคะ ผ่านประมาณ 3 วัน ก็ให้น้ำแล้วก็ฉีดละอองให้มันผ่านๆ อย่างเงี้ยค่ะ ว้าย ดีใจค่ะ นี่คือเป็นครั้งแรกนะคะ แล้วก็ไม่ได้ศึกษาที่ไหนมาเลย เดี๋ยววันหลังจะมาบอกนะคะว่า ทำยังไงบ้างนะคะ ขอบคุณค่ะ